พี่น้องผู้ร่วมชะตากรรมที่เคารพรักทุกท่าน Facebook Live ประจำวันอังคารที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันนี้ ความจริงวันนี้เมื่อ สิบเก้า ปีที่แล้วเป็นวันประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นวันที่ผมมีความสุขวันหนึ่ง แต่วันนี้ผมจะพูดในหัวข้อ นอนคุก นอนบ้าน อุดมการณ์ไม่เคยเปลี่ยน เพื่อจะบอกกล่าวกับพี่น้องที่มีความห่วงใย ในชะตากรรมพวกกับผมทั้งห้าคนในวันนี้ ว่า จะต้องพบกับอะไรบ้าง ผมได้เรียนกับพี่น้องเนี่ยนะครับ ทั้งผ่านรายการโทรทัศน์ รวมกระทั่งผ่าน Facebook Live ว่าในสิ่งที่ร้ายมักมีสิ่งที่ดีเสมอ ถ้าเรามีสติ และก็มุ่งมั่นมองไปยังสิ่งเหล่านั้น ถ้าวันนี้มีร้ายนั่นคือการสูญสิ้นอิสรภาพ ผมบอกไปยังพี่น้องเลยนะครับว่า จะหนึ่งคน หรือจะห้าคนก็ตาม แต่พี่น้องจงใช้อิสรภาพ ที่สูญเสียไปของผมนั้น ได้ตระหนักและความตื่นตัว ในความ สนใจเรื่องบ้านเมืองที่เป็นประชาธิปไตย เพราะฉะนั้น ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น กระแสทาน ของคนในกระบวนการประชาธิปไตยนั้น มันไม่เคยหมดสิ้น ผมเองได้เล่า ให้ฟังหลายครั้งว่า พฤษภา สองพันห้าร้อยสามสิบห้า บรรดาผู้อาวุโสถูกจับกุมถูกหมายจับสารพัด ท้ายที่สุด ก็ตกลงบนบ่าผม ได้นำพาร่วมกับพี่น้องประชาชน ต่อสู้ที่รามคำแหง โดยใช้ลานสวปเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของฝ่ายประชาชน ประชาชนไม่ได้สนใจว่าใครจะเป็นคนนำ ประชาชนเขาสนใจเพียงแค่ว่าจะมานำเรื่องอะไร และต่อสู้เรื่องอะไร เวลานี้ เมล็ดพืชประชาธิปไตย เกิดทุกแห่งหน และผมเองก็เห็นว่า หลายคนมีศักยภาพ ที่จะนำพาการต่อสู้ในอนาคต เพื่อให้บ้านเมืองเดินไปสู่ในทิศทางที่ถูกต้องกันได้ วันที่ผมเป็นคนหนุ่ม วันนี้เนี่ยนะครับผมก็พบคนหนุ่มคนสาว จงเชื่อมั่นในศักยภาพของเขาเถิดว่า เราฝากผีฝากไข้ฝากบ้านเมืองไว้กับเขาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การสูญสิ้นอิสรภาพ มันเป็นเรื่องเล็ก จำกัดได้เพียงแค่ร่างกายเท่านั้น แต่เมื่อจิตใจไม่ยอมสิ้นอิสรภาพกันด้วยนั้น และสำคัญที่สุด เราต้องมีความรู้สึกเฉกเช่นเดียวกันว่า สิ่งที่เรากระทำกันมาทั้งหมดนั้นเราไม่ได้ทำเพื่อตัวเราเอง แต่เราต้องการให้บ้านเมืองเดินในทิศทางที่ถูกต้อง เราไม่ต้องถามหา ว่าความยุติธรรมคืออะไร ถามหาเนี่ยนะครับ กระบวนการที่จะดำเนินการกับกลุ่มอื่นๆเสมอภาคกับเราหรือไม่ แต่เรามองไปภารกิจที่ใหญ่หลวงกว่าเรา นั่นคือภารกิจให้บ้านเมืองเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง ผมได้บอกกับบรรดาหมู่มิตรทุกครั้งว่า ภารกิจของเราเป็นภารกิจประวัติศาสตร์ และประวัติศาสตร์นี้ไม่มีเฉพาะจำกัด ไว้เฉพาะกลุ่มนปชหรือกลุ่มของเราเท่านั้น แต่เป็นภารกิจของคนหนุ่มคนสาวและผู้รักประชาธิปไตยทุกคน จะต้องสานต่อภารกิจเจตนารมณ์ของบ้านเมืองให้เป็นประชาธิปไตยที่จงได้ จงเชื่อมั่น นะครับในศักยภาพ ของคนหนุ่มสาวเหล่านั้น แม้ว่าวันนี้เนี่ยนะครับเขาอาจจะไม่แข็งแรง พอที่จะนำพาโดยสายตาหลายคนอาจจะมองเช่นนั้น แต่วันหนึ่งเนี่ยนะครับเมื่อ เขาต้องนำพาประเทศชาติบ้านเมือง ผมเคยอยู่ท่ามกลางบรรยากาศอย่างนี้ท้ายที่สุดเขาก็จะทำได้ พี่น้องกับผมยังพบได้ที่เรือนจำ นะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนี่คือกรณีการสูญสิ้นอิสรภาพ ดังนั้นครับ ผมเอง ดำเนินการทุกอย่างอย่างมีสติครบถ้วน มอบหมายภารกิจนะครับไม่ว่าส่วนสถานีพีทส่วนของนปช และส่วนอื่นๆอย่างครบถ้วน นะครับจึงเป็นการเตรียมตัวอย่างไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นก็สรุปความเบื้องต้นว่า นอนคุก นอนบ้าน อุดมการณ์ไม่เคยเปลี่ยน ผมต้องขออนุญาตทั้งหลายท่านทั้งหลายเดินทางไปที่หน้าศาลอาญาเนี่ยนะครับเพราะว่า จะนัดหมายกันตอนเวลาเก้าโมงเศษๆนะครับพี่น้องอาจจะผ่าน Facebook Live ตอนไหนถ้ามีโอกาสก็พบกันตอนนั้นก็แล้วกันสวัสดีครับ